ดีนะครับผมก็อยู่เป็นมือใหม่ในการเล่นเกมวันนี้เราอยู่ในเกมของ Dinosaur Online นะครับแล้วผมก็มีหมาอีบ้าพี่ผมเอง โอเคนะครับ แล้วเราก็จะเริ่มกันเลยดีไหม ไม่ดีเว้ยเออเริ่มเลยตอนนี้ผมก็ชื่อกีกีเกมเมอร์นะครับ เพราะว่าที่นี่มัน จีจีเกมที่นี่มันรับ รับชื่อ ก็เรียกรับรับชื่อไม่กี่ตัวอักษรเอง โอเคนะครับ ตัวของผมก็ได้ create เอาไว้แล้วครับ เป็นตัวชื่ออะไรที่มันมีแผงของช่างมัน start อืมว้าฮ่าฉันคือราชา บ้าโอ้โหคาโนเรามาเจอคาโนกินตัวนี้ก่อน
ความรู้เพิ่มเติม
อร่อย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 
เจ้าคาโนซอร์ตัวนี้มีชื่อจริงว่า
ชัด
เอ็ม ซี สองแปดห้ากลางปรี
โอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย
มีซ
เรื่องอะไรขึ้น
ี
จะตายแล้ว โอเค จะตายแล้วเหรอ เนื้อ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 นะหลังจากกินเสร็จผมก็หิวใหม่ผมก็ต้องการกินเจ้าตัวตัวนั้นนะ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  นะ เพราะมากเลยว่า เลยตัวอะไรอะตัวนี้ดีกว่าไม่น่าจะโหดมากไปโหดกว่าอีกแต่ตัวนั้นมันตีแรงแรงแรงโอ้โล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 ไม่มันกัดเรา แอบก่อน รอบโจมตีจากด้านหลังเฮ้ยเป็น จังหวะนี้แหละตัวเล็กเก่งตัวเล็กว่องไวคล่องแคล่วเอ้ยหย่อมโอ้ยแอบ หลบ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  หย่อมโอ้ต้นกัดเอง What สับ ผมต้องทำการล้างแค้นให้ลูกพี่เราที่โดนเจ้าตัวนั้นกิน แป๊บนึงนะ ขอโทษนะครับเมื่อกี้คือแบบ ต้องรีบไปกินข้าวกระดานหันนะครับ แต่รอนี้ขออะไรแป๊บ ตรงนี้ครับ เออ ถึงไหนนะฮะจะไปล้างแค้นให้ลูกพี่เรา จะตายตรงไหนคือใครฆ่าก็ไม่รู้ ทำยังไงดีนะขอแล้ว เจอหมดแล้ว ต่อต่อ ทำไงดี ทำอะไรไม่ได้เลยวับอืมพวันนอนวับ วับ ร้อนลงมือเหนียวโคตร เอาเอาเอาเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้เลยเหรอ ต้องเอาใหม่ไอ้บ้า ไม่น่าเลย อะไรวะยังไม่ได้ล้างกายลูกพี่จังไหม ไป ทำไมก็ได้ไป ชีวิตเราต้องมีการเกิดการเจ็บตาย เราขอปฏิญาณว่าเราจะไม่โกรธแค้นต่อความตายเด็ดขาดไอ้บ้า กูยังแรงกูแคสเกมอยู่ อยู่ก็ออกไป ไป <laughs> ฆ่าพวกเดียวกันได้ปะ อุ้ยมีคาโนตรงนั้นวะ เงียบ หายไปไหนแล้ววะ ว้าวบรรยากาศสวยงามมากถ้าผมได้กินนกตัวนั้นเราได้ขึ้นสวรรค์แน่ นั่นคาโน เฮ้ยนั่นตัวอะไรอ่ะ อุ้ยแมลงปอยักษ์ ไม่ใช่มีคนกินอยู่ นี่นี่ขอตัวนี้ตัวนี้ ได้มาแล้วไปก่อนละโอ้กวางสามเขายักษ์โคตรเท่อะ จากไหนเราก็ต้องกินมันเพื่อความอยู่รอด งำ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  งำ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  งำงำ งำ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 อร่อย อร่อยมากอร่อย โอ้ยของอร่อยอะมันต้องเก็บไว้กินนานๆน่ะ เฮ้ย แล้วแล้วต้องรีบหนีจากคนอื่นที่กำลังตามมา ไม่มีใครเลยนี่นะบอกไอ้ตัวนั้นได้นะเมื่อกี้เห็นเงาเฮ้ยเฮ้ยต้องรีบแล้วของอร่อยต้องเก็บไว้กินคนเดียวเก็บไว้กินทีหลังเฮ้ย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 ตรงนี้น่าจะปลอดภัย เฮ้ย เฮ้ยขอเจอตรงนี้นะ กินกินกิน อร่อยชอบชอบชอบกินมันแรงมันแรง ไม่บาปไม่บาปตาย ฮะเข้าไปต่อเข้าไปต่อเก็บไปกินนานเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นมันคนแย่งซาเบียงเรา เราจะไม่ยอมให้มันแย่งมาได้ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าแย่งนะ เฮ้ยเฮ้ย ตรงนี้น่าจะปลอดภัยนะ ไม่ใครแล้วหุยไอ้ฝูงนั้นมันนักล่าตัวฉมังอุ้ยตรงนี้มันสุดขอบเหรอ น่าจะปลอดภัยสุด โอ้ยติดบักติดบักติดบักบักติดโอ้ย เฮ้ยนี่มันตามมากินวะ ช่างมันแบ่งก็ได้ กัดมัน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 อุ้ยมันกัดเราคืน กัดเราคืนเลยเลือดลดเลือดลดเลือดลด level up ฆ่ามันได้ เออกิน กินแมลงดีกว่าอร่อยกว่า ไม่เอาคาบตัวนี้ไปดีกว่า ไม่ต้องกินต่างเผ่าพันธุ์เข้าใจแล้วเอาตัวนี้ไป ยำยำยำอะไร เอ๊ะถ้าผมจะยัง เอ้ยน้ำมัน ของอร่อยต้องเก็บไว้กินนานๆเราจะไม่ยอมเสียไปให้ใคร อย่า อย่า และซึ่งตรงนี้ผมเตรียมไว้เป็นที่กินที่ปลอดภัย งำงำ งำงำงำ งำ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 ได้อะไรดีแวะอร่อยอร่อยอร่อยดูมันกินด้วยเอา หมดแล้วอะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววิธีกินอย่างนั้นหรอกเหรอเอาคิดว่ากดเพื่อกินเฮ้ยเรามาแรงแล้วอะ มันจะแย่งแล้วเหรอเฮ้ยนี่มันต่างพันหรือเปล่า ต่างปะเฮ้ยต่างเว้ย ครูเฮ้ยครูไม่ได้บัดว้ามา นี่จะตัวโอ้ยนี่เกิดว่ะ กินกินกิน กินกินกินมา ไม่อยากลองดีว่ะอยากเจอกับคนกากๆอ่ะ ไม่อยากตาย เราสะสมคะแนนมาได้ตั้งเท่านี้อุ้ยเฮ้ยเจอแมลงว่ะ รีบกินมันกินมันเฮ้ยตามมันไป กินกิน กิน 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 กินเฮ้ยมันแย่งแล้วเหรอ เฮ้ยนี่ เราเอาไป ขอตัวนี้แล้วกันนะโอเค รีบเอาไปหาที่กินด่วน ตรงนี้แหละที่เมื่อกี้เรามากิน มีใครเขียนว่า for อากอได้วะยำยำ เรียกว่าอัพเรียกว่าอัพเฮ้ยไม่ไม่ไม่อย่าเข้ามานะนี่มันขนมของฉันเฮ้ย นี่นายดูไหมว่าทำอะไรลงไป เออ อย่างไรก็อร่อยอยู่ดี ยำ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 เลเวลสองแล้วเลเวลสองแล้ว ยำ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 อร่อยมากอร่อยมากอร่อยมาก ยำยำอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวมันก็จะหมดแล้วยำยำยำแทะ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 ชอบแทะกระดูกชอบแทะกระดูกปีกก็อร่อยดีรอบสุดท้ายรอบสุดท้าย เย้ โอ้ยยังอีกเหรอยำยำโอเค อร่อยมากเลยอะไปหาอย่างอื่นเดี๋ยวโอ้ยมันน่ากินนะแต่ว่าคงยากมากเลยอะ ไปหาอะไรที่มันตายอะไรเนี่ย กินเจอเนื้อฟรีอย่างโชคดีเดี๋ยวเดี๋ยวจากของพันวอลแล้ว โอเค เลเวลสองก็ถือว่าดี อยู่ในโลกแห่งผู้กล้า เฮ้ยตัวอะไรมันเป็นพวกเราอะ อุ้ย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 ตัวอื่นเนาะ ไม่ใช่พวกเดียวกันใช่ไหม หรือเปล่า ไม่ใช่ ไม่เป็นพวกเดียวกันนะ เห็นแป๊บโอ้ย อุ้ยตัวนี้มันแย่แล้วแย่แล้วโอ้ไม่โอ้ไม่ดาวทอง อุ้ยเห็นดีกว่าเดี๋ยวจะตายเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่อยากเจอดีเว้ย อุ้ย อุ้ย อุ้ยโอ้ย โอเคนั่น อยากลาตัวเนี้ย ผมจะทำการล้างแค้นให้การต่อสู้ครั้งก่อนของผม ผมแพ้ให้มันหรือเปล่า อุ้ยอุ้ยมันเลือดไหลอุ้ย อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 ไม่ใช่ตัวนี้โอ้ และวันนี้ผมอาจจะมีเวลาแค่นี้เพราะฉะนั้นเราคงต้องคงต้องไปก่อนนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ